มึงบ่ต้องออกเดี๋ยวมึงเงินจะออก
เจ้านี่คือโตบ่ใหญ่ส่ำเจ้าวังหนึ่งเนาะ สีขาว เจ้าวังหนึ่งมีแต่สีแดงๆ
งัวคนละพันธุ์ของเขาเองก็มีสีดำตัวนั้น
เด้
เลี้ยงงัวสีอื่นบ่สม
อ๋อ
ต้องเลี้ยงงัวสีดำ มันบ่ไปจังได ลูกเต๋อไปนอนกินบักม่วง มันขาแข็งนำ
ผู้ใด
งัว
อ๋อ
กินบักม่วงหลายมันก็บ่
บ่ดี
มันก็ท้องอืดเนาะ
อ๋อ
ที่จริงมันอืดท้องตายได้กินบักม่วงหลายเป็นอะไรตัวหนึ่งอะไรกินบักม่วง
กินบักม่วงน่ะมันบ่ถือกันกับบักม่วงติ
ก็มันกินหลายเนาะ
เออเอาผู้ใดตัดหางมันน่ะ
ไผตัดมันหางมันเกาะอันเล็กตะปูในคอ
แล้วขาด
อือ
โอ้
บ่มีคนอยู่จังมันเป็นจังซี่ไล่ไปหาปลาหมูปลาหมูว่า สิมาปล่อย